สวัสดีครับเพื่อนๆคนรักพระทุกท่าน การเล่นพระด้วยใจรักจะต้องมุ่งมั่นศึกษาหาความรู้มากที่สุด จะใช้มุมมองในหลายๆด้านหลายๆมิติ พระแท้ทุกองค์มีคุณค่าและมีพุทธคุณที่สูงส่งอยู่ในตัวเองครับ เราอาจจะมองไม่เห็น พระจะช่วยแต่คนดี คือคนที่คิดดีพูดดีทำดี มีคุณธรรม และมีศีลธรรมพอสมควรครับ ถ้าบุคคลใดมีศีลธรรมที่ดี พระแท้จะมาหาไม่ขาดสาย ถึงไม่ขวนขวาย บางครั้งท่านจะมาหาถึงที่บ้านเองครับสำหรับพฤหัสนี้ ขอนำเสนอ พระกรุกำแพงเพชร และกรุทุ่งเศรษฐีทั่วไป เพื่อเป็นความรู้พื้นฐานขั้นต้น ของพระกรุกำแพงเพชรครับ ชมภาพครับองค์นี้เป็นพิมพ์จัมโบ้ครับ ใหญ่กว่าพิมพ์ใหญ่ทั่วๆไปครับ ดูความเก่าครับ แต่ละกรุจะมีน้อยมากครับ พระพิมพ์จัมโบ้ส่วนมากจะแต่งทองครับถ้าพิมพ์อื่นๆทั่วๆไปไม่มีแต่งทองนะครับ มีพิมพ์จัมโบ้ครับ ดูความเก่าครับ ซอกแขนลึกชัดเจนครับ เห็นไหมครับ ข้างทั้งสองเรียบนะครับนี่แหละครับพิมพ์จัมโบ้แต่ละกรุจะมีน้อยมากครับ มักจะแต่งทองครับ ครับ นี่แหละครับ สวยสง่างามมากครับ องค์ต่อไปครับ เป็นพระสมกอ เนื้อชินนะครับ ส่วนมากจะเป็นเนื้อตะกั่วครับ แต่ละกุจะมีน้อยมากครับ เนื้อชินนะครับ เห็นไหมครับความชัดเจน ความเก่าของเนื้อพระ บางมากครับ บางมาก หาดูได้ยากมากครับเนื้อชินครับ ชมครับ องค์ต่อไปครับ เป็นเนื้อชินอีกเช่นเคยครับ นี่แหละครับองค์นี้ชัดเจนที่สุดครับ เห็นไหมครับ เป็นชินตะกั่วนะครับ ดูเล็บช้าง ใต้ฐาน ชัดเจนครับ มีคราบขาว มีความเก่าอยู่ในตัวครับ บางครับ องค์ต่อไปครับ เป็นพระ ซุ้มกอ พิมพ์ขนมเปี๊ยะครับ เห็นไหมครับเป็นพิมพ์ต้อนะครับ เข่าจะกว้าง นี่แหละครับขนมเปี๊ยะ หาดูยากมากครับ แต่ละกุมีน้อยมาก ลักษณะจะเหมือนขนมเปี๊ยะครับ ข้างๆจะหยักนะครับ เหมือนขนมเปี๊ยะครับ องค์ต่อไปครับ เป็นพระลีลาทุ่งเศรษฐีครับ จะมีลีลาเม็ดขนุน และพลูจีบ องค์นี้เป็นพลูจีบนะครับ เป็นพระทุ่งเศรษฐีครับ นักเล่นพระนิยมมากครับนี่ครับ ราคาก็แพงพอสมควรครับ สวยงามมากครับ เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระกำแพงขาเหย่ง อันนี้เป็นพลูจีบนะครับ ได้โปรด ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ